เพราะว่ารูปร่างหน้าตาเข้ามาเพราะว่า ต้องการให้คุณทำอะไรให้เขาบางอย่างเหมือนเหมือนไพ่ฝั่งเขาอะ ที่เขา เข้าใจว่าคุณจะต้องมาช่วยเขา อืมคุณอาจจะหลงเขาเอ่อคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่แบบ เคยชอบเขาก่อนแล้วแล้วแล้วเขาคิดว่าเขาเนี่ยคือมั่นใจในตัวเองว่าคุณนี่หลงเสน่ห์เขาแน่นอนนะคะ ตัวคุณอาจจะ มีความรู้สึกว่ามีช่วงหนึ่งที่คุณลุ่มหลงคนคนนี้มากๆเลยเป็นพลังงานเดวิลขึ้นมาเห็นไหม แต่ ไพ่ไพ่มันก็ประกบคู่กับ แปดถ้วยคุณน่าจะไม่เอาละแล้วคุณเนี่ยเห็นไหมพอคุณรู้ว่าเขาเป็นคน toxic นะ คุณตัดชุบเลยนะคะตัดจบความสัมพันธ์นี้แบบรวดเร็วนะคะก็คือเป็น The Tower ปล่อยให้มันพังแล้วคุณอาจจะมีการ บล็อกคนคนนี้ไปด้วยนะอืม คือใจเด็ดนะมันอาจจะเยอะมาละมันอาจจะนานมาละนี่ไง ไพ่เจ็ดเหรียญ reverse ด้วยนะคะคุณไม่อยากลงทุนกับความสัมพันธ์นี้คุณอยากมองหาถ้วยใบใหม่คุณอยากมองหา คนรักคนใหม่นะคะคุณอยากให้โอกาสตัวเองได้มีความรักอีกครั้งแต่คงไม่ใช่กับคนคนนี้ความรู้สึกของคุณเป็น Eight of Cups นะ อืม อืม King of Wands อือฮึ Three of Pentacles อืม King หรือ Queen of Wands ตอนนี้นะคะ เหมือนคุณน่ะหันกลับเข้ามาโฟกัสหรือมามอบสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะเป็นไพ่ของ King of Wands คือสนใจที่ตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นแล้วคุณ ไม่ได้สนใจเขาสักเท่าไหร่ความรู้สึกของคุณก็คือคุณมีความรู้สึกว่าเขาก็อาจจะเป็นได้แค่เพื่อน นะคะ จริงอยู่ที่มีส่วน ส่วน บางคนบางกรณีเท่านั้นที่ยังอยากจะ ให้ความสัมพันธ์นี้มันชัดเจนอยากได้ commitment เนี่ยนะบางบางเคสเท่านั้นแต่อีกบางเคสก็อยากจะโฟกัสที่ตัวเองนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เก็บคุณเป็น choice เป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกนะคะเขาอาจจะดิว คุณอาจจะไปรู้มาว่าเขาดิวกับคนสองคนและพยายาม balance ความสัมพันธ์ทั้งทั้งคุณแล้วก็อีกคนหนึ่งไว้นะเป็นสองเหรียญอย่างเงี้ยอืม เออ มันมีบางคนที่อยากให้โอกาสในความสัมพันธ์นี้นะ ก็เป็นบางเคสกงล้อของโชคชะตาใช่ไหม ก็คุณดีกว่าคนคนนี้ คุณมีความรู้สึกว่าเจอแต่ปัญหา คุณรู้สึกว่าเป็นเวรกรรมจริงๆที่เจอคนคนนี้นะ เป็นโชคชะตาที่แบบกงล้อแห่งโชคชะตาหมุนเวียนเปลี่ยนมา ผลักดันให้คุณเจอคนคนนี้เป็นเหมือนเจ้ากรรมนายเวร เพราะอะไรรู้ป่ะ มันมีไพ่ของ ห้าดาบขึ้นมา เป็นความรู้สึกที่ขออภัยค่ะ ขาวง่วง เป็นความรู้สึกที่ไม่ไหวแล้วนะคะ ไม่ไหวจะเคลียร์ ไม่ไหวจะทะเลาะ ไม่ไหวจะมีปัญหาแล้ว คุณอยากให้โชคชะตาหมุนคุณไปออกกระเด็นออกไปหรือหมุนเขาออกไปจากชีวิตนะ Wheel of Fortune คนคนนี้ชอบก่อปัญหาสร้างปัญหาให้กับคุณไม่ไม่เว้น ในทุกๆโมเมนต์ของความรู้สึกคุณนะ อืม ห้าดาบ Wheel of Fortune ก็กลับหัว คุณรู้สึกว่ามันเป็น ไม่ใช่สิ่งดีๆที่เข้ามา มันเหมือนเป็นอาจจะเป็นบททดสอบสุดท้ายที่แบบ ในสายตาของคุณคุณคุณ คิดว่ามันคือมันมันเป็นเรื่องที่แบบน่าเบื่อมาก เป็นเรื่องที่ห่วยมาก ไม่มีมีมีคุณอย่างเดียวอะที่ที่ที่ยังจงรักภักดียังรักและความรู้สึกลึกๆแบบยังมอบอยากมอบความรักให้กับคนคนนี้นะแปลก อืม ต่อให้คุณหันมาโฟกัสเรื่องของตัวเอง คนคนนี้อาจจะคุณอาจจะ อืม อาจจะเป็นเพื่อนแนะนำมา หรือคนคนนี้อาจจะมีความเป็น เป็นความสัมพันธ์แบบ เอฟ ดับเบิลยู บี ไหม F อ่า เอฟ ดับเบิลยู บี อืม มันเป็นความสัมพันธ์แบบนี้นะ ได้นะ สามเหรียญนะ อืม ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อ่ะ นี่คือความรู้สึกฝั่งคุณนะคะ แรนดอม คราวนี้มาดูบทสรุปของไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ บทสรุปของไพ่นางฟ้าเองเจิลอยากบอกอะไร แรนดอมนี้นะคะ คุณกับเขาเนี่ยเป็นอะไร เป็นเจ้ากรรมนายเวร เป็นโซเมต เป็น คนรักในอดีตชาติ เป็นเจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติ <laughs> หรือเปล่า ทำไมมันดูแบบ มันดูแรงแค้น ความสัมพันธ์นี้มันแรงแค้น มัน รันทดมากๆเลย ไพ่มันหดหู่มากนะ ไพ่มันออกมาแบบ ทื่อมันลื้อตื้อ มันยังไงไม่รู้ เหมือนแบบมี เป็นความสัมพันธ์ที่เห็นแก่ตัว ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ ที่พี่ออมรู้สึกน่าจะเป็นฝ่ายชาย ฝ่ายแรกนะคะ ไม่ใช่ฝ่ายหญิงที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมีปัญหา โอเค codependency จริงๆ คุณสมควรที่ได้รับความรักนะ เขาอยากให้คุณไปเปิดหูเปิดตาไปพักผ่อนไปเที่ยวบ้างนะ อืม ออกไปชมนกชมไม้เปลี่ยนบรรยากาศรีแลกซ์บ้างนะคะ คุณอาจจะได้ไปท่องเที่ยวหรืออะไรเงี้ย Reconciliation someone from your past เป็นไปได้ว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนเก่าเนี่ย ถ้าไม่ใช่คนเก่านะอดีตชาติก็เป็นคนเก่า ที่เคยดีลกัน นี่เห็นไหม flirt ใช่ไหม คนคนนี้เขาแค่มา flirt มาเจ้าชู้มาทำอะไรใส่คุณเฉยๆ เขามาอ้อยมาอ่อยเฉยๆ นี่ไง Let your friend help you เห็นไหม ถ้าคุณไม่สบายใจนะ กับคนคนนี้หรือเรื่องราวของเขาเนี่ยไปให้เพื่อนช่วยได้ชัดเจนนะ forgiveness and forgiving and learning นะคะ คนคนนี้เป็นความสัมพันธ์เก่าๆ ที่เคยคุณเคยดีลกันมานะคะ แล้วเขาเนี่ยวนกลับมาเนี่ยไม่ได้วนมาเพราะรักนะ วนมายืมตังค์นะคะ วนมาให้คุณช่วยเหลือ วนมาเพราะผลประโยชน์ เหมือนไพ่ทาโร่ที่ออกมาเมื่อกี้นี้แรนดอม อันนี้ไม่สามารถจะตรงกับใครเป็นบางพลังงานบางท่านบางเคสเท่านั้นนะคะ ขอบอกขอย้ำ มันไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ โอเค โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ อืม เนี่ย เหมือนวนเวียนมายืมตังค์ <laughs> ไพ่มันออกมาอย่างนั้นต้องบอกอย่างนั้นจริงๆ คนคนนี้เข้ามาเพราะผลประโยชน์ เขาบอกว่าไพ่แนะนำนะคะ นางฟ้าแนะนำว่าให้คุณให้อภัยคนคนนี้นะ ไม่งั้นนะเดี๋ยวชาติหน้าก็ได้วนเวียนกลับมาชดใช้กันอีกนะคะ ถ้าคุณยังเหมือนกับการถ้านางในพุทธศาสนาก็เหมือนเนี่ยมันจะตัดกรรมกันไม่ได้นะคะ แต่ถ้าคุณให้อภัยคนคนนี้ได้เมื่อไหร่ คุณอาจจะมีความโกรธแค้นคนคนนี้นะว่า อื้อหือ ไม่ได้รักเราแล้วก็ยังจะทะลึ่งกลับมาเพื่อผลประโยชน์ได้อีก คือเหมือนหน้ามึนมากแล้วก็กล้ามากนะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกขุ่นข้องหมองใจ แล้วก็รู้สึกเกลียดชังคนคนนี้พอสมควรนะ อืม มีปัญหาเดือดร้อนทักทายกูมาเชียวอะไรเงี้ย ประมาณเนี้ย อืม แต่เวลามึงสุขสบายนี่คือหายหัวนะคะ แล้วก็ปล่อยให้คุณดิ้นรนนะคะ ต่อสู้ด้วยความอะไรของคุณในชีวิตของคุณเอง อะไรประมาณนี้อาจจะเป็นไปได้นะ บางเคสบางกรณีบางท่านนะ ไม่ต้องอินมาก แต่หมอเวลาอ่านไพ่ทุกคลิปหมอก็จะอินนะคะ ไม่สนใจว่าเป็นดวงใคร ฉันก็จะอินทุกคลิปเหมือนกันนะคะ เหมือนเปิดพลังงานของตัวเองยังไงนะคะ อืม ได้ทุกคลิปเหมือนกัน เพราะว่านะคะ การทำงานศาสตร์นี้มันต้องใช้ inner นะคะด้วยร่วมนะคะ ไม่งั้นคุณจะดูไพ่แบบทื่อมาลื้อตื้อนะคะ ทื่อมาลื้อตื้อเป็นยังไงนะคะ เออ ประมาณนั้นนะ อ่ะคราวนี้มาดูอ่ะเนี่ย ดูแบบชัดเจนมากเลยค่ะว่า คนคนนี้มันอาจจะคุณอาจจะมีความรู้สึกว้าวคนคนนี้มันอาจจะเป็นเหมือนกับว่าคุณรู้ไหมว่า บางครั้งคู่กรรมเนี่ยมันคือมันเหมือนแบบตัวหลอกนะคะตัวหลอกเนี่ยจะมาก่อน ก่อนคู่แท้ นะคะ คุณอาจจะว้าวคุณอาจจะรู้สึกพิเศษคุณอาจจะรู้สึกตกหลุมรักเขาตั้งแต่วินาทีแรกแล้วคุณก็ไปมโนเองว่าคนคนนี้คือคู่แท้